ละแฟนจ้าแฟน แสนดีใจมากล้นแฟนล้นอังในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุทางก็เชียร์อาย ละแฟนทั้งหลายก็มาห่วงหลายทางเอ้ยมาถามข่าวหอบของฝากมามากล้นเอามาตอน แม่นสุอันสายแน่นทัน โอ้ อีโอ้ อีละนะ จุลมณีคือนำข่าว มีมเหสีอัคคีเป็นเมียอาอยู่น้ำกันสืบสานหลายปีใดดอกพานมากพี่น้องเอ้ย
อาคีโนเป็นแม่เพศของพีจุลมณีไอฮอนในใจเจ้าเรื่องใดเนอพิคะเสด็จพี
คือว่าจังสีดอก
จังใดล่ะพี่คะ
ตอนที่พี่ไปประพาสปากลับบ้านน่ะพี่ได้ไปพอกวางท่องตัวหนึ่งตัวงามงามสะดอกน้องลา
อุ้ยกวางท้องติ
แม่
มาฝากน้องบ่พี่คะเสด็จ
<laughs> ตอนแรกตั้งใจไปเสียกวางท่องตอนนั้นมาแต่ว่ากวางท่องตอนนั้นเลนหันเสนอเกินน้องลา
ไปใส่ล่ะ
พุ่นมันเลนเข้าไปอยู่ในเมืองล่างพุ่น
ในเมืองลาว
แม่นพี่กับพวกอาปาดน้ำไป
อุ้ยจังใดสิ
เอ๊ะกับพวกเห็นกวางไหมน้องลา
เห็นหยังล่ะ
เห็นเป็นกองนึกเป็นยังอยู่เท่งโพ้นพุ่นละ
อุ้ยแสดงว่ากวางต้องไปอยู่ในกล่อง
ฮะ
กวาง เออกวางต้องไปอยู่ในกล่องว่าถึงแล้ว
เออ กองตัวไปอยู่ในกองพี่ <laughs> เออนะฮะพี่ก็คิดว่าเช่นนั้นพี่ได้ตัดสินใจผ้ากองขาดเครื่องเลย <laughs>
เห็นว่าพี่ข้าเสด็จพี่
เห็นแต่มันประมาณกวาง
พ่อกันหัว
เฮ้ย มันเป็นของสวยๆงามๆสันดอก
โอ้ยแก้วแหวนเงินทองอีกแล้วแม่นว่าเนี่ย
เฮ้ย ดีตอนนั้นพี่ได้ตัดสินใจเอามาฝากมาตอนสันดอก
เอามาฝากน้องบอก
เอสีไหมคะ
แมน
เป็นอย่างแม่น้อง
ความฉันตื่นเต้นกับทั้งสองพระองค์และเกิดไปข้ามือนี้
โอ้ยตื่นเต้นที่กันแม่น้อง
สงสัยว่าเหนือหัวไปประพาสป่าหลายมือเนี่ยสีน้ำของวิเศษจากป่ามาฝากเหสีแน่นอนไหมคะผลไม้วิเศษแน่นอนเลยไหมคะเหสี
ผลไม้พิเศษบอกแม่น้อง
แน่แหละไหมคะ
ตื่นเต้น
อยากเห็นแล้ว
โอ้ย
ฟังอามา
ไหมคะ
ฟังอามาเบอร์แน่นี่
มันประแมนผลไม้ดอก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระมหีเสีย
โอ้ย
พระมเสหี
โอ้ย
พระมเหสี
เออถึงแล้ว
ถึงแล้ว
หม่อมฉันปากพ้อยไปสมควรตาย
จังได้กับ ห่วง
สิ่งนั้นนั่นก็คือปทุมมาจะได้กันละพระมเหสี
อหย่างคือปทุมมาบัดนี้
<laughs> เอามันเบอร์เอ้ย
พระราชยัง
คันสั้นไปนำตกปทุมมาออกมาเข่าๆเข้าไป
รับด้วยแปดพระเจ้าค่ะ
เกา
เอามันเก่ามันซ้ำเขา
อ่อนซ่อนกางเกงเนาะหมู่บ้านนี่สิบ่พูดมื้อนี้ใส่ได้ยุ่มเอาวะนี่
ขอท่านชุดปทุมมาเข่าเฝ้าองค์เสด็จพ่อเสด็จแม่ณเพล่านี่เป็นไต้โปรด
ต้นไป
จากนั้นองค์มังเหยจุลมณีตัดสั่งให้พวกไทยขุนมาแจงข่าว สาวสนมใหญ่หน่อยปทุมลาให้ด่วน
ละอายบ่สุขดสาทอง คนคอยกะตามสาย ไป นี่เด้อสิขอเป็นแค่ทาง ห่วงคออายให้นายไว้ และคนที่หักกันบ่ ได้ เขามีไหม มันเจ็บละอาย เหมือนน้ำตายน้องทั้งเป็นผู้บ่าวฉันสร้างทำใด กอดผู้ใด บนเทียงน้อง
สมบทบาทของเอศรีปทุมมา มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพง พร้อมด้วยสนมนั่งในเข่าเป่าองค์เหนือหัวในเวลานี้
สวัสดีค่ะ ดูหนังแล้วมันเป็นแฟนเรากอดเขาอยู่บนเทียงนาน้อยออดออดสักปอยไม่เคยเจ็บปล่อยบ้างเลยมันเจ็บบางปวดเหลือแสนเห็นเขากอดแฟนของเราเยอะเย้ยจูจีกันอยู่เทียงนามีรอยน้องขาวฟ้าดึงดาวเคยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเหงาใจจังเลย เจ็บเพราะเทียงนา พี่จ้าเครียดให้เขาก็เศร้านะให้มันเทียงนาหลักน้อยให้มุนที่บ้านแห่งตุงแห่งหน้าแห่งตุงอยากยิ่งเก่งแหน่คนหัวใจอยากสิลงนี้ไปไทยอินคนลงแค้นไปของน้องเขามีหักไปหักกันไปอยู่เทียงอีน้องลงเสียแห่งน้องผู้ชาเจ็บก็ราชาวเย็นเสียแห่งน้องลงรักไอ้ก็ไม่มองเห็นเกิดเป็นรักน้องเมนก็ไม่เคยมาหอเทียงหน้าน้อยทำตัวเจ็บเพราะจนตกจนตรองยอดไอ้ บอกเทียง เทียงนาน้อยก็เจ็บเพราะเทียงนาน้อยอายดานต้อยเทียงนาน้อยเราไม่ก็เนา ดังสะดุดตอนเราเมื่อพี่จูจีกับเขา คนเจ็บทุกข์น้ำตาตกเพราะตนตัวเรา ดังเป็นเงา ดังต้อยกราบใจเมื่อรักในทางบอกแต่ตนพักกระดอนสักดอกตอนน้องน้องทำรำกับนักเมียของหอย ขอบคุณทีมงานแม่แดงด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไอ้เอ๋ยบอกมีความน้อยความน้อยสินี้ไปไหนไปไม่อดรอยรับอ่อนสอนตัวน้องกะเงาเสียแห้งเบาหลายเทือสัญญาเราผู้ชายคนนี้บอกมองเขาซ้ำว่ามันชามันก เป็นของทุกอย่างตะไคร้โดนเอิญคำซอยดังลมกันถึงซอกเขาไกลแค่เก่ากันถึงซอกเขาไกลแค่เก่าเจ็บจังเขาน้องเขากันละเจ็บกันละเจ็บอายเจ็บอายก็เจ็บอาย ขอบคุณหลายๆค่ะ มีละอีอ่อนอคุณมนเสียงโซละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงโซบาดใจจากแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลม อยากเดละอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตาคม แววแต่เสียงไอ้สีโซฝากลม น้องแววแต่เสียงไอ้สีโซฝากลม อยากพ่ออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่ากะลงมนได้พี่คนคอยท่ากะลงมนได้พี่ขึ้นไงเดี๋ยวนี้โซโซไอ้ส่งมาเหมือนกับว่าโดนหน้าสังงังสังว่าเป็นจังสิละห่วงน้ำซอเจ้าตอนไรบ้านเขาถือกันนอพี่ตอนไรบ้านเขาถือกันนอพี่สองคุณสองพี่กันซอไอ้บ่ได้เมื่อหาตั้งใจเจียนเห็นหันสังว่าเป็นที่ลุ่มละห่วงน้ำซอไอ้ มนมัดใจละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่ห่าวแท้พี่ สับสายไล่ห่าวแท้พี่สั่งเม็นอายสีหวานดีแต่นอ ต่อเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อนและเสียงโซกล่อมนอ เสียงสะอ่อนละยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งสิมาเป็นบางครั้งบัดยามอายบ่สีต่อแม่พี่สีส่งตามลมต่อแม่พี่สีส่งตามลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียงซึงส่งซอ นอเสียงซึ้งนอเสียงซึ้ง
เจ้าของรถทะเบียนกไก่ทสภ5393ครับกรุณาขยับรถด้วย
เอาเงากันต่อค่ะ
1กไก่ทสภ 5393 ขยับรถด้วย
ขอเสียงคนฮักแฟนเขาในเร็ว
โอ้สอายไปก็บ่แพ้พ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่สู้โอ้สวรรค์ให้รางวัลหักโง่คงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่นฟังบ่เอ้ยไอเป็นของนางต้องยิ้มทางตกลุกกลางทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานนั้นคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา